โอ้โห ดูราง Hot Wheels ดิจัดเต็มสุดๆเลย เปอร์ราง Hot Wheels โคตรจัดเต็ม
เออมันจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ
อันนี้คือไว้ทำอะไรอะเปอร์ มีหลาย number คืออะไรอะ
พี่กดปุ่มพี่กดปุ่ม ไม่ทำอะไร
โหเขามีรางเต็มมี Hot Wheels เต็มไปหมดเลย เขาทำอะไรอะ
เพราะว่ากดหน้าต่าง ได้คะแนนเท่าไหร่
เราไม่ควรจะกดไปเรื่อยนะเดี๋ยวมันจะพังนะเราต้องเราต้องดูก่อนว่ามันใช้กันโหแต่ชันมากเลยเนี่ยโหร้านนี้ชันสดๆเลยว้าว โอเคเดี๋ยวเราเลือก Hot Wheels สักคันหนึ่งที่ชอบแล้วก็มาดูกันว้าวอันนี้อะไรครับเปอร์นี่เป็นตู้กดซิมเอ้ยตู้กด
นี่ข้างบน มัน เลือกคันนี้เหรอสีม่วงเหรอ
Hot Wheels เหรอ นี่ไหนดูสีม่วงสิว้าวสวยเหมือนกันนะน่าดูซิ่งมากเลย
นี่คันนี้ตกกลางไม่ได้เอาคันนี้ป้าป้าบี
คันขาวนี่เหมือนจะเป็นเอ่อ
ป้าป้าบี
เชฟโรเลตนะ
คุณนายเลือกคันไหน
ว้าวไม่รางยังไง
ก็อยากคืออยากดูข้างหลังมัน
เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ร้อยยี่สิบบาทต่อคันเนาะ
ตัวข้างหลังก็อยากได้อ่ะมันก็เอ้ย
โอ้ มันสุ่มเหรอมันสุ่มหรือเปล่ามันสุ่มนะมา
ถ้าปูก็อยากให้ปูเอาวันนี้ข้างหลังมันมีรถซิ่งอ่ะ
มันเป็นรถสุ่มหรือเปล่า
ข้างหลังมันมีรถซิ่ง
เนื่องจากเมื่อกี้ตู้มีปัญหานะครับเราก็เลยมาต้องมาเลือกซื้อตรงนี้แทนเล่น ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เร็วนะเข้าใจไหมครับ ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ ได้ฟรีนะครับได้ฟรี ได้ฟรี
ฟรีได้ไงหมาม้าเป็นคนซื้อ
ได้ ได้ฟรีมา
มีฟรีที่ไหน
เป็นซุปเปอร์คาร์
คันนี้เนาะของปูนคันไหน
เป็นรถอะไรเนี่ยเหมือนคือ
ได้ฟรีใช่ไหมอันนั้นได้เหรียญเหรออ๋อได้เหรียญด้วย ว้าวไหนดูหน่อยขอดูรถหน่อยสิโชว์รถหน่อยสิครับ ว้าวบ้าขอดูให้นิ่งๆจะรู้ได้ไงต้องแข่งก่อนนะถึงจะรู้ว่าชนะไหม
คันนี้ชนะเลย คันนี้เหมือนเป็นทุก
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's go โอเคเรามาถึงสนามแข่งแล้วเราลองเลือกช่องกันเลย เปอร์อยู่ช่องที่เท่าไหร่ครับ
พี่สอง
ปูนอยู่ช่องที่เท่าไหร่ฮะปูนอยู่ช่องที่เท่าไหร่
พี่หนึ่ง คุณกดพี่สอง
ที่ไหนก็ได้
คุณมาอยู่พี่สองนี่
ไม่ปูนอยู่ช่องไหนก็ได้ครับ
เอาบ้า มาม่ากับป๊าป๊าไปไปกดไปกด ป๊าป๊าไปกดสองกับไปกดสี่ ไปกดสี่
เบอร์อะไรกับเบอร์อะไร
กับ สี่สี่สี่
อีโก้หนึ่งเหรอ มากดดิ กด ไม่ ไม่ทัน อ่ะ ลงเอาไปแข่งอีกรอบนึง
เมื่อกี้ใครชนะ
ไม่รู้ไม่รู้เอาใหม่ๆไปตั้งใหม่ไปวางวางใหม่ครับ
รู้สึก
ไปวางใหม่ไปวางใหม่หนึ่งกับสองมาป๊าป๊าได้เช็คได้
ไม่รู้
เอาใหม่ใหม่รออีกรอบนึงเดี๋ยวป๊า กำหนดเวลาดูให้ว่ามันอันไหนใครชนะ
ของป้าวางไม่ดีอะ
เย้เราได้ชัยชนะแล้วสีเขียว
ป้าวางไม่ดีอ่ะ
ของมาดู
ว่าเผื่อไปวางไม่ดี
เออ เลนที่สองคูณอยู่เลนที่หนึ่งเดี๋ยวอ่ะ วางตรงนั้นไม่ได้ครับ วางตรงนั้นไม่ได้อ่าวางให้ตรงร่องนี้เพิ่มวางให้น้องหน่อย อ่า คุณมองไม่เห็นอ่าทุกคนลงมาเลยลงมาดูของตัวเองวางเสร็จแล้วลงมาเลย ลงมาดูว่าใครจะเร็วกว่ากันไปไปรอเลยไปรอข้างหน้าเลยครับไปรอตรงนู้นเลย ไปรอตรงนู้นเลย ไปรอดูเลย อ้าวพร้อม เตรียมพร้อม มาแล้วโว้ ใครชนะ
สีเขียว
สีเขียวไปแล้วครับเร็วกว่าครับสีเขียว เอาแล้วครับพี่เปอร์ <laughs> เอา ความเร็วไม่พอ <laughs> ทำไงดี ทำไงดี ความเร็วไม่พอ เอามา งงงงงง เอ๊ะถ้าเกิดรถต่อกันเป็นรถไฟอย่างนี้เป็นยังไง ให้เปอร์เป็นคนกดนะเปอร์กดบ้างนะครับเปอร์มากดเร็ว พูดหน่อยให้เปอร์กดนะ กดเลย เป็นยังไงบ้างนะ อ้า โอ้ยังเข้ารางได้อยู่
สีเขียวที่สุด
โอ้
กดกดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะและกดไลค์ให้ด้วยนะและกดกระดิ่งด้วย และมากด มากดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะตรงข้างล่างตรงตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเปิ้ลเรามาเล่นกัน